สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมครับกับหวังเก๋าเกมเช่นเคยครับพบกันในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนะครับผมวันนี้ครับ7คู่ด้วยกันครับทีเด็ดทีเน้นแน่นอนครับสำหรับ7คู่วันนี้คัดสรรมาให้อย่างพิเศษแล้วครับผมสำหรับวันนี้ครับผม ใครนะครับผมที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหวังเก๋าเกมครับแนะนำเลยครับผมไปดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในกลุ่มหัวหวังครับอินฟูนับร้อยรอรับใช้พวกพี่อยู่แล้วนะครับผม สำหรับในครอบครัวเรานะครับผมมีทั้งบอลเน้นบอลเต็งและก็รับประกันบอลตายให้ด้วยนะครับผมลองเปิดใจเข้ามาดูครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วครับก็ไปลุยกันในคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมอยู่กันที่ศึกของลาลิก้าสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดาดครับผม ไปดูที่ 5 นัดหลังสุดกันเลยดีกว่าครับผมเรอัลมาดริด5นัดหลังสุดครับชนะไป3เสมอแพ้2นะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลโซเซดาดครับ5นัดหลังสุดชนะไป1แพ้3เสมอ1ครับนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางด้านเรอัลมาดริดครับได้ชนะทางด้านของเซบีย่ามา2-0ครับส่วนทางด้านของเรอัลโซเซดาดนัดล่าสุดชนะทางด้านของจิโรนามา3-2นะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดครับผมแข่งขันไปแล้ว37 นัดมี 81 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของตารางครับชนะ 25 เสมอ 6 แพ้ 6 ครับได้ 76 เสีย 38 ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดครับแข่งขันไปแล้ว 31 นัดเช่นกันครับมี 46 คะแนนเป็นอันดับ 11 ของตารางครับชนะ 13 ครับผมเสมอ 8 แพ้ 16 ได้ 35 เสีย 44 ครับ ไปดูในเรื่องความพร้อมครับวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บครับทางเรอัลมาดริดนะครับผมต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมหลายตัวพอสมควรเลยครับ ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดครับวันนี้ครับในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ ไปดูกันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับหน้าเป้า2ตัวครับใช้เป็นทางด้านของดิอาซกับเอ็มบัปเป้นะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลโซเซดาดวันนี้ครับ3ประสานหน้าครับใช้เป็นทางด้านของโกเมสครับและก็โอยาซาบัสนะครับผมและก็คูโบะนะครับ เฮดเฮดคู่นี้นะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับผมเก็บชัยไปได้4นัดด้วยกันครับนัดล่าสุดเสมอกันไปนะครับนัดล่าสุดเสมอกันไป4-4นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับเป็นต่ออยู่1-1.5 มองบนอยู่ที่3-3.5 นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดครับจบรองแชมป์แน่นอนแล้วครับไม่ว่าเกมนี้ผลจะออกมาอย่างไรครับแรงจูงใจก็คงไม่สู้นักมากนะครับผมแม้ว่าลงสนามต่อหน้าแฟนบอลครับเป็นการทิ้งทวน ว่าด้วยปัญหาตัวเจ็บรวมกับตัวแบนเพียบครับและก็เป็นเกมแกน หลักเกือบครึ่งทีมนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเจ้าบ้านขณะที่เรอัลโซเซดาดครับก็อยู่ในช่วงเวลาอันย่ำแย่แพ้ไปถึง3จาก5แมตช์ล่าสุดนะครับและก็พ่ายนอกรังไป2ครั้งรวดแบบยิงใครไม่ได้เลยครับ แต่ก็แพ้คู่แข่งขาดเกิน ลูกเพียงแค่หนเดียวตลอด5ทริปหลังที่ผ่านมาครับดังนั้นการใส่ชุดขาวครับวันนี้ครับผมมีกำลังที่ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับสำหรับวันนี้ผมเชียร์ไปที่เรอัลโซเซดาดเลยครับบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปยังอยู่กันที่ศึกลาลิก้าสเปนเช่นเคยครับเป็นการพบกันระหว่างเอปานอสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราพัตมาครับผมไปดูที่ 5 นัดหลังสุดกันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านเอปานอส5นัดหลังสุดแพ้มารวดเลยนะครับผมส่วนทางด้านของราพัตมา5นัดหลังสุดก็แพ้มารวดเช่นกันครับนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับต้องบอกว่าเอปานอสได้แพ้ให้กับโอซาซูน่าไป2-0ครับส่วนทางด้านของเรกาเนสแพ้ให้กับราพัตมามัน1-0นะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับอย่าง เอปานอสนะครับแข่งขันไปแล้ว37นัดมี39คะแนนเป็นอันดับ17ของตารางนะครับผมชนะ10ครับเสมอ9แพ้18ได้38เสีย51ครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างราพัตมาครับแข่งขันไปแล้ว37นัดเช่นกันครับมี32คะแนนเป็นอันดับ19ของตารางครับผมชนะ8ครับเสมอ8แพ้21ได้40เสีย59ครับ ไปดูในเรื่องความพร้อมครับเจ้าบ้านอย่างเอปานอสวันนี้ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นครับส่วนทางด้านของราพัตมาครับวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมมีอยู่แค่3ตัวนะครับผมสำหรับในนัดนี้ครับ ไปดูกันที่11ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านเอปานอสครับหน้า3ตัววันนี้ใช้เป็นทางด้านของเฟอร์นันเดสครับผมแล้วก็คาเลลัสนะครับผมแล้วก็ปัสโดนะครับผมส่วนทางด้านของราพัตมาครับ11ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับผมหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของแบ็กเบอร์นี่ครับผมและก็จานูซัสนะครับผมแล้วก็ฟัตเตอร์นะครับผม head to head คู่นี้นะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเอปานอสครับเก็บชัยไปได้2นัด ส่วนทางด้านของราพัตมาครับก็เก็บชัยไปได้2นัดเช่นกันครับและอีก1นัดนะครับผมเสมอกันไปนัดล่าสุดที่พบกันเป็นทางด้านของราพัตมาครับเอาชนะไปได้1-0นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับผมเปิดมาให้ที่เอปานอสครับเป็นต่ออยู่1-1.5 ครับผมมองบนอยู่ที่ 2.5 นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเอปานอสนะครับขออีกสักแต้มก็น่าจะพอเพียงต่อการอยู่รอดครับแม้นำเรกาเนสอยู่2คะแนนครับ ว่ากันด้วยลูกได้เสียนะครับห่างกันถึง7ลูกครับอย่างไรก็ตามครับเพื่อความชัวร์ของพวกเขาครับเน้นซิกบินให้ได้นะครับผมขณะที่ผลงานในบ้านอาจจะพ่ายมา2แมตช์รวดครับแต่ก็เป็นการเสียท่าต่อเบติสกับบาซ่า2ทีมโซนบนหากย้อนไป10เกมก่อนครับปรากฏว่าไม่แพ้ใครครับผมเชื่อว่าการกลับมาครับเฝ้าบ้านเจอรองบ๊วยอย่างราพัตมาที่ตกชั้นแล้วครับซ้ำแพ้นอกบ้านมา2ทิปติดต่อกันแบบยิงใครไม่ได้จึงเป็นโอกาสดีสำหรับทางด้านของไอ้นกแก้วครับที่จะคว้าชัยชนะครั้งสำคัญอย่างไรก็ดีครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรทราคาครับเปิดออกมาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับผมวันนี้ผมเชียร์ไปที่ราสพัตมาครับผมบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็มาดูกันในคู่ต่อไปยังอยู่กันที่ศึกของลาลิก้าสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเรกาเนสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดนะครับไปดูกันที่5นัดหลังสุดเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับ5นัดหลังสุดชนะไป2แพ้1เสมอ2ครับส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิด5นัดหลังสุดครับแพ้มา5นัดรวดเลยนะครับผมนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมทางด้านเรกาเนสได้ชนะทางด้านของราพัตมามัน1-0ครับส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิดครับได้แพ้ให้กับอาราเบสมา1-0ครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับแข่งขันไปแล้ว37 นัดครับมี 37 คะแนนเป็นระดับ 18 ของตารางครับผมชนะ 8 ครับผมเสมอ 13 แพ้ 16 ได้ 36 เสีย 56 ครับส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิดครับต้องบอกว่าบ๊วยของตารางนะครับผมแข่งขันไปแล้ว 37 นัดเช่นกันครับมี 16 คะแนนเป็นระดับที่ 20 ของตารางครับผมชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 29 ได้ 26 เสีย 87 นะครับ ไปดูกันในเรื่องความพร้อมครับวันนี้เจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 ตัวด้วยกันครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผู้เล่นบาดเจ็บที่หน้าเดิมๆนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับส่วนทางด้านของ เรอัลบายาโดลิดก็เช่นกันนะครับในนัดนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 ตัวด้วยกันครับที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับหน้า 2 ตัวใช้เป็นทางด้านของกาเซียกับไดโอมาเดนะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิดครับผม11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับผมที่คาดว่าจะได้ลงหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของราตาซ่านะครับผมริมเส้นฝั่งขวาครับซานเชสนะครับผมริมเส้นฝั่งซ้ายโมโร เฮดทูเฮดคู่นี้นะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับเก็บชัยไปได้1นัดนะครับส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิดก็เก็บชัยไปได้1นัดเช่นกันครับอีก3นัดนะครับเสมอกันไปหมดเลยนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านของเรกาเนสครับผมเอาชนะไปได้3-1นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านอย่างเรกาเนสเป็นต่ออยู่ 1.5 ครับมองบนอยู่ที่ 2.5-3 นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสครับต้องเอาชนะให้ได้ก่อนครับและไปลุ้นให้เอปานอสครับแพ้ถึงจะได้อยู่ต่อในลาลิก้าครับหมายความว่าวันนี้ต้องลุยแหลกตั้งแต่นาทีแรกครับผมซึ่งโชคดีตรง มาเจอกับทางด้านของบายาโดลิดครับทีมบ๊วยซึ่งตกชั้นไปนานแล้วครับซ้ำเจ๊งชัยรูดไป 11 แมตช์ครับถ้าพลาดท่านอกบ้านต่อเนื่องมา 13 ทิปครับและก็เสียประตูเยอะแทบทุกเกมดังนั้นครับ3คะแนนไม่น่าใช่ปัญหาของเจ้าบ้านครับสำหรับวันนี้ครับผมเชียร์ไปที่เรกาเนสเลยนะครับผมบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็มาดูกันในคู่ต่อไปครับยังอยู่กันที่ศึกของลาลิกาสเปนเช่นเคยครับเป็นการพบกันระหว่างเกตาเฟ่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซตาบิโก้นะครับไปดูที่5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่5นัดหลังสุดชนะมา1แพ้ไป4ครับส่วนทางด้านของเซตาบิโก้ครับ5นัดหลังสุดชนะมา3แพ้2ครับนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางด้านของเกตาเฟ่ได้ชนะทางมายอร์กามา2-1ครับส่วนทางด้านของเซตาบิโก้ครับแพ้ให้กับราโยบาเยกาโนมา2-1นะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้ครับผมเจ้าบ้านครับอย่างเกตาเฟ่ครับแข่งขันไปแล้ว37 นัดมี42 คะแนนเป็นอันดับ 13 ของตารางครับผมชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 17 ได้ 33 เสีย 37 ครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซตาบิโก้ครับแข่งขันไปแล้ว37 นัดเช่นกันครับมี 52 คะแนนเป็นอันดับ 7 ของตารางครับผมชนะ 15 ครับเสมอ 7 แพ้ 15 ได้ 57 เสีย 56 ครับ ไปดูในเรื่องความพร้อมคู่นี้นะครับผมเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่2ตัวเท่านั้นครับในนัดนี้ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซตาบิโก้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่2ตัวเช่นกันนะครับ ไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่วันนี้ครับผมริมเส้นฝั่งขวาครับใช้เป็นทางด้านของอีเกลเซลนะครับผมส่วนทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับดาคอสตาครับผมกองกลางวันนี้ใช้เป็นทางด้านอูเซ่กับทางด้านเทรัสนะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเซตาบิโก้ครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้ครับ3ประสานหน้าครับใช้เป็นทางด้านของอีเกลเซลนะครับผมและก็โลเปสและก็ กอนซาเลสนะครับผม Head to Head คู่นี้นะครับผม5นัดสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ครับเก็บชัยไปได้2นัด ด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเซตาบิโก้เก็บชัยไปได้1นัดครับและอีก2นัดเสมอกันไปครับนัดล่าสุดที่พบกันเป็นทางด้านของเซตาบิโก้ครับผมเอาชนะไปได้1-0นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่เซตาบิโก้ครับเป็นต่ออยู่ 0.5 ครับผมมองบนอยู่ที่2-2.5 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ครับบุกชนะทางด้านมายองก้ามา1-0 ในนัดที่แล้วก็จริงครับแต่ภาพรวมย่ำแย่ครับผมเพราะว่าย้อนไป6เกมก่อนครับปรากฏว่าพ่ายเรียบนะครับผมแถมยิงประตูไม่ได้ตลอด5แมตช์ล่าสุดครับอีกทั้งแพ้คาบ้านไป4นัดครับผมประกอบกับพวกเขาไม่มีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วครับนอกจากรั้งกลางตารางครับผมส่วนทางกับทางด้านของเซตาบิโก้ที่ยังต้องการ3แต้มเพื่อรักษาอันดับ1ใน8ซึ่งตอนนี้อันดับ9ครับห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับเป้าหมายคือชัยชนะเท่านั้นครับแถมภาพรวมนอกบ้านช่วงหลังครับทำได้ดีเมื่อเข้าวินมา3จาก5ทริปหลังนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเชียร์ไปที่เซตาบิโก้เลยครับบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปครับอยู่กันที่ศึกของกันโซเซเรียอิตาลีครับเป็นการพบกันระหว่างโบรัญญาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวนะครับไปดูที่5นัดหลังสุดครับโบรัญญาครับ5นัดหลังสุดชนะมา1ครับผมแพ้2เสมอ2ครับส่วนทางด้านเจนัว5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป4เสมอ1ครับนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านของโบรัญญาได้แพ้กับฟิออเรนติน่ามา3-2ครับส่วนทางด้านเจนัวได้แพ้กับอตาลันตามา3-2เช่นกันครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับเจ้าบ้านอย่างโบรัญญาครับแข่งขันไปได้37นัดมี62คะแนนเป็นอันดับ8ของตารางครับผมชนะ16เสมอ14แพ้7ได้56เสีย44ครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเจนัวนะครับวันนี้แข่งขันไปแล้ว37นัดเช่นกันครับมี40คะแนนเป็นอันดับ13ของตารางครับผมชนะ9เสมอ13แพ้15ได้34เสีย48ครับ ไปดูกันในเรื่องของความพร้อมครับวันนี้เจ้าบ้านอย่างโบโลญญาครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2ตัวเท่านั้นครับแต่ว่ามีตัวติดทดแบนเพิ่มมาอยู่อีก1ตัวนะครับสำหรับในนัดนี้ครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเจนัววันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่4ตัวด้วยกันครับส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นผู้เล่นบาดเจ็บหน้าคงเดิมนะครับ ไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาครับผมหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของดาริงก้านะครับผมแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายครับคัมเบียกรีนะครับผมริมเส้นฝั่งขวาออโซรินีนะครับส่วนทางด้านเจนัววันนี้ครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้หน้าเป้าใช้เป็นทางด้านของปีนามอนตินะครับผมแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายครับทรอนบี้นะครับกองกลางครับผมใช้เป็น แมสซิอานะครับส่วนทางด้านริมเส้นฝั่งขวานอร์ตัน Head to head คู่นี้นะครับผม5นัดสุดที่เจอกันมาครับเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาครับผมเก็บชัยไปได้1นัดครับส่วนทางด้านเจนัวครับผมก็เก็บชัยไปได้1นัดเช่นกันครับและอีก3นัดนะครับเสมอกันไปครับนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เสมอกันไป2-2นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับผมเปิดมาให้ที่โบโลญญาครับผมเป็นต่ออยู่1ช่วงตัวครับมองบนอยู่ที่ 2.5-3 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างโบโลญญาครับหลังจากคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียนมาครับมาครองได้สำเร็จหมายความว่าพวกเขาได้ตั๋วยูฟ่ายูโรปาลีกมาครอบครองเรียบร้อยแล้วครับแน่นอนว่าต้องฉลองกันเต็มคาราเบลอยู่แล้วครับผมเพราะว่าไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้วขณะที่ฝั่งของเจนัวก็เช่นกันครับเขารอดตกชั้นแล้วทุกอย่างก็ดูผ่อนคลายลงไปอย่างมากครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านครับผมเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วครับแม้ว่าราคาจะแพงไปหน่อยแต่เชื่อว่าเกมก่อนอาจจะปรับลงมาและมองว่าโบโลญญาครับได้เล่นในบ้านส่งท้ายฤดูกาลมหัศจรรย์ของพวกเขาครับเชื่อว่าลูกทีมของวินเซนโซนะครับผมจะเดินเครื่องไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนเพื่อเก็บ3คะแนนส่งท้ายให้กับเหล่าแฟนบอลนะครับสำหรับวันนี้ครับเชียร์ไปที่โบโลญญาเลยครับบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปครับยังอยู่กันที่ศึกของการโซเซเรียอาอิตาลีเช่นเคยครับเป็นการพบกันระหว่างเอซีมิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับผมไปดูที่5นัดหลังสุดกันเลยดีกว่าครับผมเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับ5นัดหลังสุดชนะไป3แพ้2ครับส่วนทางด้านของมอนซ่าครับผม5นัดหลังสุดชนะไปนัดเดียวนะครับผมและก็แพ้ไปกับ4นัด นัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านเอซีมิลานได้แพ้กับโรม่ามา3-1ครับส่วนทางด้านมอนซ่าครับได้แพ้กับเอมโปรีไป3-1นะครับผม ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างครับผมเจ้าบ้านอย่าง เอซีมิลานนะครับผมวันนี้ครับผมแข่งขันไปแล้ว37นัดมี60คะแนนเป็นอันดับ9ของตารางครับผมชนะ17เสมอ9แพ้11ได้59เสีย43ครับส่วนทางด้านของมอนซ่าครับแข่งขันไปแล้ว37นัดเช่นกันครับมีอยู่18คะแนนต้องบอกว่าเป็นบ๊วยของตารางนะครับผมอันดับที่20ครับชนะไป3เสมอ9แพ้25ได้28เสีย67ครับ ไปดูในเรื่องความพร้อมครับวันนี้เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับมีตัวติดทดแบนอยู่1ตัวด้วยกันครับและก็ผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่3ตัวนะครับส่วนทางด้านของมอนซ่านะครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหน้าเดิมๆนะครับ ไปดูที่11ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของคามาด้านะครับผมกองกลางตัวรุก2ตัวครับผมพูลิซิตกับทางด้านของเจ้าฟิลิกนี่ครับผมส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างมอนซ่าวันนี้ครับ11ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับหน้าเป้า2ตัวใช้เป็นทางด้านของบันเต้ครับและก็คราปารีนะครับผม Head to head คู่นี้นะครับผม5นัดสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับเก็บชัยไปได้3นัดด้วยกันนะครับส่วนทางด้านมอนซ่าครับเก็บชัยไปได้1นัดครับและอีก1นัดครับเสมอกันไป 1-1 ครับนัดล่าสุดที่พบกันครับ เป็นทางด้านของเอซีมิลานครับผมเก็บชัยไปได้1-0นะครับ เฮดิแคปวันนี้ครับผมเปิดมาให้ที่ AC มิลานครับเป็นต่ออยู่2ช่วงตัวครับผมมองบนอยู่ที่ 3.5 นะครับผม สำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับฤดูกาลนี้ถือว่าเสียหายหนักครับถ้าไม่นับว่าพวกเขาคว้าแชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนไปนะครับผมน่าจะ ได้มาเมื่อต้นปี 2025 นะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆครับเพราะว่าชวดแชมป์บอลถ้วยโคปาอิตาเลียนไปแถมยังอดคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยูโรป้าในฤดูกาลหน้าอีกด้วยครับเกมนี้ราคาเปิดออกมาให้มิลานเป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วครับแม้ว่าจะไม่มีอะไรลุ้นแล้วแต่เกมนี้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลของพวกเขาครับได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆครับเจอกับทางด้านมอนซ่าทีมบ๊วยของตารางที่ตกชั้นไปแล้วมองว่ามิลานครับแข็งแกร่งกว่าเยอะแยะแล้วครับผมและก็จะเดินเครื่องไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เชียร์ไปที่ AC มิลานเลยครับบอกเลยครับว่ามาแน่ครับ ครับผมก็ลุยกันมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วครับอยู่กันที่ศึกของแชมเปี้ยนชิพครับเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ครับพบกับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับผมไปดูที่5นัดหลังสุดครับ5นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมชนะไป3แพ้1เสมอ1ครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับ5นัดหลังสุดชนะไป1แพ้3เสมอ1ครับผมนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับชนะทางด้านของบริสตอลมา3-0ครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับเสมอกับโคเวทีมา1-1นะครับผม ไปดูในเรื่องความพร้อมคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่2ตัวเท่านั้นครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่3ตัวเท่านั้นครับในนัดนี้ไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้น่าใช้เป็นทางด้านของมัวครับผม ริมเส้นฝั่งซ้ายครับฮาร์เมอร์นะครับริมเส้นฝั่งขวาครับบุ๊คครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับหน้าเป้า2ตัวใช้เป็นทางด้านของมายันด้าครับผมและก็อีซักดอนนะครับผม Head to Head คู่นี้นะครับผม5นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเก็บชัยไปได้3นัดครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับเก็บชัยไปได้2นัดเช่นกันครับนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับเอาชนะไปได้2-1ครับ แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเป็นต่ออยู่0-0.5 ครับผมมองบนอยู่ที่2ช่วงตัวนะครับ สำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าศึกชี้ชะตาครับว่าใครจะได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกครับผมก็น่าจะเป็นทางด้านเชฟฟิลด์นะครับผมที่เหนือกว่าในหลายๆด้านครับและก็ปิดจ็อบแบบไม่ยากใน 90 นาทีครับเพราะว่าพวกเขาครับกำลังมั่นใจครับหลังคว้าชัยชนะรวดมา2ท้าย ในลีกเพย์ออฟนะครับผมด้วยการถล่มทางด้านบริสตอลซิตี้ไป3-0 ครับ2เลกครับรวมกันก็ 6-0 นะครับผมบอกเลยว่างานนี้ครับง่ายขณะที่ซันเดอร์แลนด์ครับต้องเล่นถึง 120 นาทีครับแลก2กว่าจะเอาเลข2กว่าจะเอาชนะได้นะครับโคเวทีมาได้ด้วยสกอร์3-2 ครับแม้ว่าพวกเขาจะได้พักกันมาเต็มๆรวม 10 วันนะครับแต่สิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดคือฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้โดดเด่นหรือว่ามีความน่ากลัวใดๆเลยครับดูทรงแล้วครับน่าจะถูกคู่แข่งไล่ตอนปิดเกมได้ ไม่ยากนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่ออย่างเซฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผมบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล7คู่ที่หวังจัดมาให้ครับต้องบอกว่าทีเด็ดทีเน้นทุกคู่แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปแนวทางกันเลยแล้วกันครับผมคู่ที่1เรอัลโซเซดาดครับคู่ที่2ลาพัตมาคู่ที่3เลกาเนสคู่ที่4เซตาบิโก้ครับคู่ที่5โบรัญญาคู่ที่6เอซีมิลานคู่ที่7เซฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าทีเด็ดทุกคู่แน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหวังเอาเกมครับแนะนำไปดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมต้องเปิดใจเข้ามาครับต้องบอกว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเข้ามานะครับมีอินฟูนับร้อยครับรอรับใช้ผู้พี่อยู่แล้วครับมีทั้งบอลเน้นบอลเต็งและก็รับประกันบอลตายให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจรีบเปิดใจกันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ